บรรยากาศการซ้อมของทีมชาติไทยก่อนเกมตัดสินกับศรีลังกาเต็มไปด้วยความคึกคักแบบที่แฟนบอลทุกคนอยากเห็น หลังจากเดินทางเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเส้นทางรอบคัดเลือกเอเชีย นักเตะทุกคนรู้ดีว่าแมตช์นี้ไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่เป็นเกมที่มีผลต่อศักดิ์ศรี ความหวังของประเทศและอนาคตของทีมชุดนี้อย่างแท้จริง การซ้อมแบบฟูลทีมในค่ำวันนั้นจึงสำคัญกว่าที่เคยเป็นมา และเป็นช่วงเวลาที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่สนามซ้อมในเมืองที่ทีมเก็บตัวอยู่ เพื่อรอชมว่าโค้ชฮัดสันและลูกทีมจะเตรียมอะไรไว้ต่อกรกับศรีลังกาที่ทำปากแจ๋วท้าทายก่อนเกมอย่างมั่นใจเกินเหตุ ความจริงแล้วคำพูดของนักเตะบางรายจากทีมศรีลังกาที่แสดงออกอย่างมั่นใจว่าทีมชาติไทยไม่ได้เก่งอย่างที่คิด กลับกลายเป็นเชื้อไฟสำคัญที่ทำให้นักเตะไทยฮึกเหิมมากขึ้น มันเหมือนเป็นคำดูถูกที่แทงลึกเข้าไปในจิตใจของนักเตะทุกคน แม้พวกเขาจะเป็นมืออาชีพแต่การถูกดูแคลนแบบนี้ย่อมไม่สามารถปล่อยผ่านได้ง่ายๆทุกคนตั้งใจจะตอบกลับคำพูดนั้นในสนามด้วยผลงาน มากกว่าการออกมาพูดโต้ตอบในสื่อ ความดุดันที่แสดงในสนามซ้อมจึงเป็นสัญญาณแรกให้รู้ว่าทีมไทยพร้อมตอบโต้ด้วยการเล่นของตัวเองอย่างเต็มที่ ในช่วงต้นการซ้อมบรรยากาศยังคงเป็นกันเองมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ก่อนเข้าสู่ภารกิจจริง โค้ชฮัดสันปล่อยให้นักเตะได้อุ่นร่างกายตามสบาย เสียงเพลงเบาๆดังในลำโพงรอบสนามแต่เมื่อสัญญาณเริ่มต้นเซสชั่นแบบจริงจังถูกส่งออกไป ทุกคนเปลี่ยนสภาพจากผู้ชายที่กำลังผ่อนคลายกลายเป็นนักสู้เต็มตัวภายในไม่กี่วินาที ความมุ่งมั่นที่ฉายบนใบหน้าของนักเตะทุกคนแทบจะคล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อ สายตาทุกคู่เต็มไปด้วยเป้าหมายเดียวคือ ชนะให้ได้และเข้ารอบให้ได้ การซ้อมเริ่มด้วยการเคลื่อนบอลแบบสปีดสูง นักเตะต้องวิ่งทำทางสลับตำแหน่งในจังหวะที่โค้ชกำหนด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมไทยพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนในยุคของฮัดสัน การเล่นเร็วเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะใช้เจาะเกมรับของศรีลังกาที่มักตั้งโซนลึกและอาศัยความแข็งแรงทางกายภาพเป็นหลัก การเคลื่อนบอลจังหวะเดียวการประสานงานระหว่างกองกลางและปีกเป็นสิ่งที่โค้ชเน้นเป็นพิเศษ เพราะเกมแบบนี้ต้องการความแม่นยำสูง ไม่อย่างนั้นจะโดนตัดบอลแล้วโดนสวนกลับทันที แม้ว่าทีมศรีลังกาจะถูกยอกว่ามีศักยภาพเป็นรอง แต่การประมาทในเกมสำคัญเช่นนี้ถือเป็นความผิดพลาดร้ายแรง ฮัดสันรู้ดีว่าทีมคู่แข่งจะมาแบบไม่มีอะไรให้เสีย พร้อมสู้ทุกจังหวะแบบถวายหัวดังนั้นทุกการเคลื่อนที่ในการซ้อมจึงต้องมีสมาธิ เก็บรายละเอียดเล็กน้อยทุกส่วนให้ครบถ้วน สั่งปรับจังหวะเล็กน้อยก็สั่งทันที เสียงโค้ชดังลอดไปทั่วสนามพร้อมคำกำชับให้ผู้เล่นโฟกัสในทุกรายละเอียด ช่วงกลางการซ้อมคือช่วงที่เข้มข้นที่สุด ทีมแบ่งข้างเล่นเกมความเร็วสูงแบบมินิเกม 6 ต่อ 6 ในแดนจำกัดผู้เล่นต้องคิดเร็วทำเร็วและตัดสินใจทันทีเพราะคู่แข่งจะไล่บีบจนไม่มีพื้นที่ให้ตั้งบอลได้เลย เสียงสั่งจากโค้ชทีมทั้งสองดังไม่หยุด ผู้เล่นไล่เข้าหาบอลแบบไม่แกะไม่อ่อนโยนให้กันแม้จะเป็นเพื่อนทีมเดียวกัน จังหวะปะทะหนักเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ไม่มีใครโกรธกันทุกอย่างเป็นไปตามความจริงจังที่เหมือนกำลังแข่งขันจริง ในจังหวะหนึ่งผู้เล่นตัวหลักอย่างกองหน้าดาวรุ่งของทีมโชว์ความเฉียบคมด้วยการยิงประตูจากจังหวะหันหลังให้ประตู แต่หมุนตัวยิงด้วยความเร็วที่ผู้รักษาประตูแทบไม่ทันมอง ลูกบอลลอยเสียบมุมอย่างสวยงามทำให้เพื่อนร่วมทีมถึงกับร้องเฮ เสียงหัวเราะดังขึ้นเล็กน้อยก่อนทุกคนจะกลับเข้าสู่โหมดจริงจังอีกครั้ง จังหวะแบบนี้ทำให้เห็นความพร้อมของนักเตะไทยแบบชัดเจนว่าทุกคนไม่ใช่แค่คึกคัก แต่กำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจมากที่สุดช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ อีกซีกของสนามโค้ชผู้รักษาประตูก็จัดการฝึกแบบหนักไม่แพ้กัน ลูกยิงมุมแคบลูกครอสดื้อๆและจังหวะยิงซ้ำแบบต่อเนื่องถูกซัดใส่ผู้รักษาประตู3รายแบบไม่พัก ผู้รักษาประตูไทยต้องใช้ความไว ความนิ่งและการอ่านเกมที่เฉียบคมเพื่อป้องกันประตู ในเกมจริงกับศรีลังกาการเข้าทำจากจังหวะครอสน่าจะเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญของคู่แข่ง ดังนั้นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์จึงเป็นเรื่องจำเป็น ช่วงซ้อมแท็กติกในครึ่งหลังของเซสชั่นถือเป็นหัวใจสำคัญ โค้ชฮัดสันเริ่มปรับแผนการเล่นโดยใช้ทั้งแผนปกติและแผนสำรอง เผื่อกรณีเกมไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง นักเตะทุกคนถูกสั่งให้เรียนรู้จังหวะการไล่กดดันสูงตั้งแต่แดนหน้า ซึ่งเป็นแผนที่โค้ชต้องการใช้ตอบโต้วาทะปากแจ๋วของฝ่ายศรีลังกาอย่างเงียบๆนั่นคือการแสดงให้เห็นว่าทีมไทยไม่ได้มีดีแค่ชื่อเสียง แต่เล่นจริงก็โหดจริง เปลี่ยนจังหวะช้าให้กลายเป็นเร็ว เปลี่ยนจากตั้งรับเป็นสวนกลับทันที เปลี่ยนจากควบคุมบอลเป็นยิงสับไกล ทุกอย่างต้องเฉียบต้องคมและต้องดุดัน ระหว่างซ้อมหลายครั้งโค้ชตะโกนบอกนักเตะว่าโฟกัสจังหวะแรกต้องแม่น เพราะหากจังหวะแรกแม่นเกมรุกจะไหลลื่นทันทีแต่ถ้าพลาดเพียงหนึ่งครั้งอาจเสียการครองเกมทั้งหมดได้นักเตะไทยเข้าใจดีว่าศรีลังกาเป็นทีมที่อาจไม่ได้เทคนิคสูงมาก แต่มีความวิ่งไม่หมดทำให้ทีมไทยต้องมีสมาธิและมีพลังมากพอเพื่อปะทะกับเกมรับที่แน่นอนและการไล่บีบแบบดุดัน ในทางกลับกันการที่คู่แข่งออกมาพูดแบบดูถูกก่อนเกมกลับเป็นแรงกระตุ้นอย่างดี นักเตะไทยมองว่าแม้จะไม่ควรเอาคำพูดเหล่านั้นมาเก็บในใจจนเสียสมาธิ แต่ก็ไม่ควรลืมว่ามันคือความท้าทายที่จะต้องพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นอย่างที่อีกฝ่ายคิด การเก็บอารมณ์ไว้ทำงานในสนามคือวิธีตอบโต้ที่ดีที่สุด และทุกคนเชื่อว่าผลงานในสนามเท่านั้นที่จะทำให้คำพูดนั้นหายไปเอง เมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายเซสชั่นฮัดสันเน้นไปที่การซ้อมลูกตั้งเตะ ทั้งเตะมุมฟรีคิกและการเตะเปิดยาวจากแดนหลังเพราะเกมแบบตัดสินชี้ชะตาแบบนี้ ลูกเซตพีซอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่แยกแพ้ชนะออกจากกัน ทีมไทยมีนักเตะที่โดดเด่นเรื่องการเปิดบอล และนักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีหลายคน จึงถือเป็นอาวุธที่โค้ชต้องการใช้โจมตีศรีลังกาให้มากที่สุด ในขณะที่นักเตะกำลังซ้อมอย่างเข้มข้น เหล่าทีมงานก็สังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมบันทึกวิดีโอทุกจังหวะเพื่อกลับไปวิเคราะห์ต่อในห้องประชุม ฮัดสันต้องการให้ทุกคนได้เห็นภาพรวม และรู้ว่าเมื่อเกิดสถานการณ์จริงควรเล่นอย่างไร นักเตะทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดี ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือดาวรุ่ง ไม่มีใครแสดงอาการหงุดหงิดหรือเบื่อหน่าย เพราะทุกคนรู้ดีว่าเกมนี้มีความหมายเกินกว่าจะเล่นแบบลอยตัว ระหว่างที่นักเตะซ้อมมีแฟนบอลไทยจำนวนหนึ่งที่เดินทางมาให้กำลังใจใกล้ขอบสนาม แม้ว่าจะไม่ได้เข้ามาดูซ้อมแบบเต็มรูปแบบ แต่เสียงตะโกนเชียร์ดังขึ้นเป็นระยะก็เพียงพอที่จะสร้างกำลังใจให้ผู้เล่นหลายคนยิ้มออกมาทันที บางคนยกมือทักทายบางคนโบกมือขอบคุณความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะไทยและแฟนบอลเป็นสิ่งที่จับต้องได้ และเป็นพลังสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยสู้จนสุดเส้นอย่างที่แฟนบอลรู้ดี เมื่อการซ้อมจบลงนักเตะหลายคนยังไม่ยอมออกจากสนามทันที บางคนขออยู่ซ้อมยิงเพิ่มบางคนซ้อมส่งบอลสั้นบางคนซ้อมครอสเพิ่มอีกนิดเป็นภาพที่ทำให้คนดูรู้สึกได้ทันทีว่า ทีมนี้พร้อมและอยากพิสูจน์ตัวเองมากแค่ไหน โค้ชเองก็ยืนมองด้วยรอยยิ้มเล็กๆที่บ่งบอกว่าเขาพอใจในสภาพร่างกายและจิตใจของลูกทีมทุกคน ก่อนเดินออกจากสนามฮัดสันเรียกนักเตะมารวมวงอีกครั้ง พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่ทรงพลังว่า เกมนี้ไม่ใช่แค่เกมหนึ่งในตาราง แต่มันคือเส้นแบ่งระหว่างความสำเร็จและความล้มเหลว เส้นแบ่งระหว่างการถูกดูถูกกับการยืนอย่างภาคภูมิบนเวทีเอเชีย ทุกคนต้องสู้ด้วยหัวใจ ต้องกล้า และต้องเชื่อมั่นในกันและกันไม่มีใครสู้คนเดียวในเกมนี้ทุกคนสู้เป็นทีมทุกคนชนะเป็นทีม และทุกคนต้องมีใจเดียวกัน คำพูดนั้นทำให้นักเตะหลายคนพยักหน้าอย่างหนักแน่น มันไม่ใช่คำพูดสวยหรูแต่เป็นความจริงที่ทุกคนนำไปคิดต่อ ความมั่นใจความพร้อมและความเชื่อในทีมชุดนี้เริ่มเด่นชัดขึ้น หลังจากช่วงเวลาที่ผลงานบางครั้งสั่นคลอนความเชื่อของแฟนบอล ตอนนี้พวกเขากำลังได้โอกาสพิสูจน์ว่าทีมชาติไทยยังคงเป็นทีมที่สามารถสู้กับทุกชาติในเอเชียได้ ในค่ำคืนก่อนเกมนักเตะกลับเข้าโรงแรมด้วยความเงียบสงบ แม้จะต้องเจอกับแรงกดดันมากมาย แต่ไม่มีใครหวั่นไหวทุกคนกินข้าวพักผ่อนและเตรียมร่างกายอย่างดีที่สุด ไม่มีเสียงบ่นไม่มีอาการเครียดแม้บางคนจะรู้สึกกังวลลึกๆ แต่ก็เลือกที่จะเก็บไว้เพราะทุกคนรู้ดีว่าการแสดงความกังวลออกมามีแต่จะทำให้บรรยากาศในทีมตึงเครียดมากขึ้น ภายในห้องพักแต่ละห้องแม้นักเตะจะพักผ่อนแต่หลายคนยังคงดูวิดีโอการเล่นของศรีลังกาอีกครั้ง บางคนศึกษานักเตะคู่แข่งแบบตัวต่อตัว บางคนพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมว่า หากอยู่ในสถานการณ์บางอย่างควรทำอย่างไร เหมือนกับว่าการเตรียมตัวไม่เคยหยุด แม้จะหมดเวลาซ้อมในสนามแล้วก็ตาม เมื่อถึงวันแข่งขันจริงบรรยากาศเต็มไปด้วยพลังงานที่แฟนบอลไทยรับรู้ได้ทันทีตั้งแต่เห็นนักเตะเดินออกมาวอร์ม ทุกคนดูนิ่งแต่ดุดันในเวลาเดียวกันไม่มีภาวะเร่งรีบไม่มีการเล่นเล่นแต่มีเพียงสมาธิที่หนักแน่นและความมุ่งมั่นที่เข้มข้น เกมนี้ไม่ใช่แค่เกมหนึ่งแต่มันคือคำตอบของทุกคำดูถูกคำท้าทายและคำดูแคลน มันคือเวทีที่ทีมไทยต้องแสดงให้เห็นว่าความตั้งใจและการซ้อมสุดเดือดที่ผ่านมาไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าขาน แต่เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงในสนาม ไม่ว่าเกมจะจบอย่างไรแต่จากบรรยากาศการซ้อมและการเตรียมตัวทั้งหมดเพียงพอที่จะทำให้เห็นว่า ทีมชาติไทยชุดนี้มีหัวใจดวงใหญ่ มีความกล้าและมีความเป็นมืออาชีพในทุกจังหวะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ 90 นาทีแห่งชะตากรรมแต่ทีมไทยพร้อมมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา และพร้อมพิสูจน์ให้เอเชียเห็นว่าพวกเขามีดีพอที่จะก้าวไปอีกขั้นบนเวทีระดับทวีปอย่างสง่างาม